โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้พาหลานๆมาเล่นน้ำที่ลำห้วย และเก็บผักกูดมาทำเมนูยำกินกันแซ่บขนาดไหนมาดูกันเลยครับ
จะ
วันนี้มาทำงานที่สวนตอนกลางวันอากาศร้อนก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำผักกูดมาด้วยครับ
เก็บ
ก็เลยจะทำเมนูอร่อยๆกินกัน ที่ผมกับฟีฟ่าช่วยกันอยู่ก็คือล้างกุ้งนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ชอบกินมาก ช่วงที่ผมเตรียมวัตถุดิบหลานๆก็มาเล่นน้ำกัน
มีการเต้นและถ่ายวิดีโอเล่นกันด้วยนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะครับ บันทึกไว้เป็นความทรงจำ เห็นหลานๆมีความสุข ผมก็มีความสุขไปกับน้องๆด้วย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเสร็จแล้วก็มาเลือกว่าชอบอันไหนมากที่สุด
มาต่อกันที่เมนูยำผักกูดของเราตอนนี้ก็ลวกผักแล้วสดๆขึ้นตามธรรมชาติออร์แกนิกแบบนี้ผมชอบมากสำหรับยำผักกูดวันนี้จะใส่กุ้งหมูสับและก็วุ้นเส้น
ผัก
ปกติเวลามาทำงานที่สวนก็จะทำกินกันที่กระท่อมนะครับ แต่อากาศร้อนอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็เลยมาทำที่ลำห้วย และที่เลือกทำเมนูผักกูดเพราะว่าช่วงนี้ผักกูดเริ่มออกแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้สวยมากแต่ก็กินได้แล้ว ถ้าอยากเห็นผักกูดเยอะๆต้องรอช่วงฤดูฝนครับ และยิ่งตอนกลางวันอากาศร้อนแบบนี้ได้กินเมนูแซ่บๆอร่อยแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบกินเมนูยำผักกูดมีสูตรที่แซ่บกว่านี้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และทุกครั้งที่ไปสวนหรือว่าเข้าป่าเราก็จะห่อข้าวแบบนี้ มาที่กับข้าวของเราตอนนี้ก็พร้อมหมดแล้วครับ ส่วนผมและหลานๆก็หิวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะขอตัวไปทานกันก่อนแล้วนะครับ